ครับสวัสดีครับ ครับสำหรับ เรื่องเล่าจากบ้านที่หัวหินวันนี้ครับ ผมจะ มาเล่าสู่ฟังว่า คำว่าบ้านที่หัวหินเนี่ยเกิดขึ้นมายังไง ทำอะไรบ้างแล้วก็มีคอนเซปต์ ที่จะทำงานมีอะไรบ้าง ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนครับว่าบ้านที่หัวหินเนี่ยที่ผมตั้งใจเซตขึ้นมาแล้วก็ตั้งใจตั้งชื่อว่าบ้านที่หัวหินเนี่ยด้วยความที่อำเภอหัวหินเนี่ยเป็นอำเภอท่องเที่ยวแล้วก็เป็นอำเภอที่อากาศดีมากครับแล้วก็เป็นเมืองพักตากอากาศ ผมก็เลยเล็งเห็นอย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่าผมจะทำ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่หัวหินเนี่ยผมควรจะ ให้ชื่อว่าอะไรเริ่มต้นตั้งแต่ชื่อเลยครับผมใช้ชื่อว่าบ้านที่หัวหิน ในโปรเจกต์บ้านที่หัวหินเนี่ยผมก็มี รายการ ที่ผมอยากทำเนี่ยอยู่3อย่างซึ่งเป็นหัวใจหลักเลยครับ ก็คือเป็นงานอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดเลย อันดับแรกอสังหาเกี่ยวกับการขายที่ดิน ซึ่ง ในสต็อกตอนนี้ผมมีค่อนข้างเยอะแล้วและผมมี จำนวนของแปลงที่ดิน ทั้งแปลงใหญ่แปลงเล็กเนี่ยอยู่ในมือเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะมากตอนนี้ครับผมก็เลยต้องมานั่งเปิดตัวว่าถ้าเกิดใครสนใจที่ดินเนี่ย ทักมาได้ครับในบ้านที่หัวหินเรามีที่ดินตั้งแต่1ไร่จนถึง20ไร่30ไร่ เพื่อขายครับเพื่อขายหรือเพื่อเช่าระยะยาวเพื่อที่จะไปปลูกสร้างอาคารอันนี้ครับ 2. บ้านที่หัวหินเนี่ย รายการที่2เนี่ยที่ผมอยากทำมากก็คือเป็นการสร้างบ้านขายแต่ว่าในเชิงคอนเซปต์เนี่ยก็คือเป็นคอนเซปต์บ้าน พลังงานสะอาด บ้านเกษตรทฤษฎีใหม่ บ้านพอเพียง บ้านพึ่งพาตนเอง เป็นคอนเซปต์ที่ผมตั้งใจมากเพราะว่าในตัวของ การสร้างบ้านขายเนี่ยมันมี ทุกคนก็ทำงานบ้านขายกันทุกคนครับแต่ว่าในคอนเซปต์ตัวเนี้ยที่ผมอยากทำเนี่ยก็คืออยากทำบ้าน ที่เป็นบ้านพร้อมกับโคกหนองนาถ้าเกิดว่าเราเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นโคกหนองนาก็คือในตัวบ้านเนี่ย ไม่ต้องหลังใหญ่มากครับไม่ต้องหลังใหญ่มากก็ประมาณสัก2ห้องนอน ห้องรับแขกห้องอาหาร2ห้องน้ำ ประมาณนี้ครับแต่ว่าพร้อมสระว่ายน้ำขนาดเล็กครับอยู่ประมาณสัก3.50 เมตร คูณ10 เมตรประมาณนี้แล้วก็มีบริเวณสวนที่เยอะหน่อย ในพื้นที่1ไร่ก็คือผมเริ่มต้นที่พื้นที่1ไร่ครับเพราะว่าจะได้มี community หรือว่ามีกิจกรรมในเรื่องของการทำสวนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ พึ่งพาตนเองในที่ดิน1ไร่ครับ ตัวเนี้ยที่เราคิด concept ของบ้านที่หัวหินมาซึ่งถ้าเกิดใครต้องการเนี่ยเราก็มี พื้นที่ให้ทำซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณตอนนี้ผมเหลืออยู่แค่4หลังได้ครับ4หลังจาก6หลังเพราะว่าขายไปแล้ว2หลังซึ่งตอนนี้ก็เราก็จะเริ่มทำงานกันซึ่งตรงนี้ผมก็มองว่าอสังหาตรงนี้ มันก็จะเป็นข้อที่ แตกต่างกับคนอื่นเพราะว่าเราต้องการ concept เพื่อที่จะทำงานให้แล้วเสร็จแล้วก็พร้อมกับปลูกต้นไม้ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ประเภททั้งไม้ป่า ไม้กินได้ ในพื้นที่1ไร่ครับ รายการที่3ที่บ้านที่หัวหิน ทำอยู่แล้วก็เริ่มทำแล้วกำลังทำอยู่ครับก็คือเป็นโรงแรมขนาดเล็กครับหรือจะเรียกว่าเป็น โฮมสเตย์ก็ได้ครับเพราะว่าในลักษณะการทำงานผมอยากทำเป็นโฮมสเตย์ซึ่งอิงกับธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติโดยที่ ในการที่คนมาพักเนี่ย ต้องอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ขายในเรื่องของความเป็น clean ของสถานที่นั้นๆครับซึ่งตอนนี้ในการก่อสร้างเนี่ยเราก่อสร้างไปแล้ว12ห้อง หรือ ทั้งหมด3อาคารซึ่งเราก็จะทำมาเป็นโฮมสเตย์ ซึ่ง ในการทำงานของเราเนี่ยเราก็จะ รับลูกค้าเชิงที่ว่าเป็นเชิงอนุรักษ์จริงๆเป็นลูกค้าที่ชอบธรรมชาติเป็นลูกค้าที่รักในเรื่องของสุขภาพ สิ่งที่เราจะทำตอนนี้ครับซึ่งตอนนี้เราเริ่มงานไปแล้วงานโครงสร้างเราก็เริ่มไปแล้วอาคารหนึ่งเรากำลังตกแต่งอีก2อาคารเราก็ตอนนี้ขึ้นเสาขึ้นอาคารไปแล้วเหลือทำหลังคาครับ โดยที่ ทั้ง3รายการทั้ง3คอนเซปต์ที่ผมเล่ามาเนี่ยอันนี้คือเป็นหัวใจหลักของบ้านที่หัวหินที่ผมทำอยู่ตอนนี้ครับซึ่ง เราเปิดตัวเป็นทางการเนี่ยก็คือต้นเดือนมีนาคมนี้ครับเพราะว่าผมจะมีการย้ายออฟฟิศจาก เดิมแล้วเนี่ยอาศัยออฟฟิศของ CNC เขาอยู่ ตอนนี้ออฟฟิศเราใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว สิ้นเดือนนี้เราก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว แล้วเราก็จะย้ายบ้านที่หัวหินขึ้นไปอยู่ในออฟฟิศแห่งใหม่ เพื่อที่จะทำงานใน3คอนเซปต์ใน3รายการที่เราต้องการครับ ไม่ว่าจะเป็นขายที่ดิน ขายที่ดินเปล่า หรือว่าเช่าที่ดินระยะยาวครับ 2. ทำบ้านขายในพื้นที่1ไร่ 3. คือตัวของ ที่พัก ที่เป็นโฮมสเตย์ที่อิงกับธรรมชาติ ก็อันนี้ลองติดตามกันครับว่า ในปีนี้ สิ่งแรกที่เราจะเปิดก่อนเนี่ย ก็น่าจะเป็นตัวของโฮมสเตย์ที่เราจะเริ่มเปิดกิจการ แต่ว่าตัวของบ้าน ที่เราสร้างในพื้นที่1ไร่เราก็รันงานไป เป็นปกติครับ ส่วนตัวของที่ดินที่เรา ขายแล้วก็ให้เช่าระยะยาวเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ เราก็มีอยู่ในมือที่จะ ปล่อย ถ้าเกิดว่าคุณชอบทำเลแถวทับใต้ แถวหัวหินก็ ทักเข้ามาได้ครับ ก็สำหรับวันนี้ผมมาเล่าสู่ฟังว่าบ้านที่หัวหินเกิดขึ้นมายังไง แล้วทำอะไรบ้างครับ สำหรับวันนี้ ลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ